เป็นหมูนะคะ เป็นหมู หมู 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 ที่เขาปรุง ก็เขาทำสุกมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับแก้วเขานี่ก็ สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะ ไว้ใส่เครื่องปรุง ไว้ใส่ เครื่อง อะไรนะ ทำก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้เนาะพริกกงพริกแกง แก้วเขาก็สามารถเก็บไปใช้ได้ สุกแล้วนะ แครอทกับมันฝรั่งสุกแล้ว วิธีดูว่าแครอทกับมันฝรั่งสุกหรือยังเนี่ยทำง่ายๆนะ ง่ายๆก็คือเนี่ยใช้มีดที่มีความบางๆคมๆนะเสียบลงไป แล้วสะบัดอย่างเงี้ยถ้าเขาหลุดก็แสดงว่าสุกแล้ว ถ้าเขายังติดมีดอยู่ ก็แสดงว่าเขายังเนื้อเขายังนี่อยู่ ยังแข็งอยู่ยังไม่สุกยังร่อน ยังไม่ร่อน แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือด ในระหว่างที่รอเขาเดือดแล้วก็มาจัด ตัก Kartoffel ใส่จาน รอ เพื่อเขาจะไม่ได้ ร้อนเกินไปเวลากินเนาะ ไม่รู้คนอื่นเขากินเหมือนเราหรือเปล่านะ แต่เราชอบกินแบบนี้ ชอบกินแบบเนี้ย <coughs> มันกับแครอท แครอทนี้มันจะออกหวานๆมันก็ออกหวานๆมันๆนะ เราก็จะกินผสมกัน กินง่าย หิวนะเนี่ยตักใส่เยอะเนี่ย จริงๆแล้วกินได้สองมื้อ เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ก่อน นี่เขาก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ เดือดเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว แล้วก็เอาซอสที่เราผสมไว้ คนอีกนิด คนอีกครั้งก่อนจะเทนะ เนี่ยยังนอนก้นอยู่เลย ขนาดคนแล้วนะเนี่ย <coughs> ทีนี้ก็ปล่อยรอให้เขาเดือดอีกทีนึงก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะเติมน้ำองุ่นลงไปนิดนึงเนอะน้ำองุ่นแดง <laughs> ไม่นิดแหละเท่ากับตัว ปริมาณเท่ากับตัวซอสเลย ตัวผงซอสเลย เพื่อให้เพิ่มรสชาติอโรมา ขึ้นมาอีกนิด ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกทีนึงก็ใช้ได้ นี่เขาก็เดือดแล้วเนาะเดือดแล้วเราก็ดับไฟ อย่าช้าเกินไปเราควรต้องดับไฟ แต่ต้นรม ปล่อยไว้นานไปมันจะไม่หมด อดกิน ดับแล้วตัวเตาก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะ ปล่อยให้เขา เรื่อยๆเฉยๆแฉะๆไป